เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆอีกเช่นเคย คันนี้ Vios ปี ศูนย์หก ครับ เป็นโฉมไฟหยักแล้วครับ Minor Change แล้ว นะสวยๆเลยทีเดียวครับ สีสันเดิมบ้าง อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดครับ แต่ราคาถูกมากเลย ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ปี ศูนย์หก โฉมไฟหยักครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกมากเลยครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ ช่วงล่างก็ยังดีนะครับ ภาษีขาด หกห้า ก็ไปต่อตอนโอนได้ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ บอดี้เดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิม น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เรียบร้อย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง หน้าเดิมหลังเดิมครับ รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบๆ น็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยถอดออกมาซ่อม ก็คือไม่เคยโดนชนนั่นเอง คันหน้าเดิมบางเลยทีเดียว สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับ นี่พิกัดดูรถอยู่พระประแดงครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมหรือกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ เกียร์ออโต้ครับ แผงสวิตช์แผงคอนโซล ตัดลายไม้ สวยหรูดูดี เบาะผ้าไม่ขาด ของห้องโดยสารเดิมๆทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลัง ซักเข้าคาแคร์หน่อยก็สวยนิ้ง สนใจสายตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ